ค่ะ
ค่ะ
เอาสวัสดีค่ะก่อนเร็วๆสวัสดีดีริตะ
ค่ะ คุณค่ะ
วันนี้ไปไหนคะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้เปิดเทอมวันแรกเหรอคะ
มาจ๋า
โอเคค่ะ วันนี้เราไปโรงเรียนกันนะคะวันนี้ริตาเปิดเทอมมือแรกจ้าวันนี้น้องเกียวก็มาส่งนะคะ
ไปครับ
วันนี้น้องเกียวก็มาส่งนะคะผม ปวดจะหาเอียง
เบล
อุ้ย มากับคุณลุงเหมือนเดิมนะคะ
สวัสดีครับเรา
สวัสดีครับผม
ค่ะ
สวัสดีค่ะ เปิดเทอมวันแรกนะคะ สงสัยจะไม่ทันเข้าแถวครับป้าเอ๊ะพี่ตาป้าขอขนมให้น้องหน่อยลูก เอาน้องเกียวมาด้วยค่ะเพราะว่า ย่าแอล นอนบ้านมาจ้านอนบ้านแล้วก็ร้านเขาโรงเรียน
ถ้าดูร้องประเทศไทย
ไม่มีคน เอารอก่อนรอก่อน รอก่อนประเทศไทย
ประเทศไทย
ร้องเพลงชาติร้องเพลงชาติหน่อยลูกหัดร้องเพลงชาติให้หนูเข้าแถวแล้ว
โอเคค่ะ พี่ตาขอขวดนมให้น้องหน่อยลูกเร็วขวดนมน้องอยู่ไหน
เอาได้แล้ว
นี่นะคะ เรามาส่งพี่นาริตากันนะคะผม น้องเกียวกันยังค่าสุดหมู่บ้านเมื่อคืนอยู่ก็เลยเปลี่ยนสุดพี่น้อง ผมหิวน้ำครับ ผมหิวน้ำครับ โอเคถึงโรงเรียนแล้วค่ะ หนักไหมคะ หนักไหมคะ ไม่หนักเลย โอเค เก่งมากเลย ไปแล้วค่ะ อ้าวสวัสดีค่ะที่เธอจะได้ค่ะก่อนลูก เข้าห้องค่ะ โอ้นาริตาย้ายห้องใหม่
ย้ายห้องใหม่ค่ะ แต่คุณครูคนเดิม
แต่ว่าโอเค เดินค่ะยังไงเพื่อนๆหนูน่ะ